ใจเขามีความละอายต่อใจแล้วก็มีเกรง
มีแค่นั้นแหละคุณธรรมคุณธรรมของเทวดามีสองข้อ
กลัวก็บาป อืม มีแค่สองข้อแค่นั้นเมื่อถอนออกมาก็บรรลุธรรมแล้วอืม
แก้ง่ายกว่ามนุษย์
แก่ง่ายกว่ามนุษย์นะท่านทั้งหลายฝากไว้นะอืม จะบรรลุธรรมได้จะต้องมีงามกายวาจาใจศีลต้องงามผู้ใดจะไปพบหน้าผู้ใดจะไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดจะต้องมีศีลงามกายวาจาใจศีลต้องงามพรหมวิหารสี่ต้องครบ และที่สำคัญลักโลภโกรธหลงเบาบางไม่ใช่หลงในลาภยศสรรเสริญนะท่านทั้งหลาย
อันนี้คือทางบรรลุธรรมนะ มีสามทางสามอย่าง
ทุกสิ่งอย่างไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ของเราให้จำไว้ร่างกายนี้ก็ยืมเขามาใช้เท่านั้นอย่าหลงละเริงในโลกมนุษย์ให้มากนะท่านทั้งหลายเพราะสุดท้าย ท่าน จะไม่ได้ เขาเรียกว่า มองเห็นแสงธรรมนะอืม อืม แค่นี้แหละ อืม อืม นะคะ
เคยเห็นเด้อค่ะเนี่ยค่ะ ปู่ เพิ่งเคยเห็นว่าปู่เฮ็ด บายศรีเองสินะคะ
เออ มันเป็นไม้สีดวงจิตดวงธรรม
ค่ะบายศรีดวงจิตดวง
มันเป็นหน้าที่
หน้าที่ค่ะ
หน้าที่ใครหน้าที่มัน
ค่ะสาธุ
แตกต่างกัน
สาธุค่ะ
ค่ะ
สาธุค่ะ
ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดก็พอ
ค่ะ
ค่ะ
อืม ทำด้วยหน้าที่ไม่ว่าใครเงิน ร่วมเงิน สงเงิน หน้าที่สงคืนใด เราต้องรู้ตนเอง
ค่ะ
อืม ถึงมันเกิดขึ้นกับตัวเรานั่นแหละหน้าที่ ของใครทำจริงมันก็เห็นจริง
ค่ะ
ทำเล่นมันก็ได้เล่นไปเหมือน เราย้อมทองเราแหละย้อมเงิน <laughs> นะ
ค่ะ
ค่ะปู่
รู้ตัวอยู่ว่าเราย้อม อันใดย้อมไม่ย้อม ของจริงก็สุขจริงสบายจริง ทำเล่นก็ย้อมทองเงินน่ะย้อมเงินน่ะย้อมที่ขี้เกียจย้อมกูเหนื่อยย้อมแล้ว <laughs> กูไม่เอาแล้วกูเหนื่อยย้อมแล้วเออย้อมเองย้อมตัวเองย้อมจิตตัวเอง ของที่มันไม่เกิดจริง เฟื่องอ้าวเนี่ย
อืม
เอา ไปไปแช่น้ำ
ค่ะปู่
นับดูให้เป็นให้โชค
นะ
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป เวลาก่อน
ค่ะปู่
บอกเวลา
อืม ค่ะปู่คะเวลาปู่ไป แต่ละที่นี่จะอยู่กี่วันคะประมาณ
นะ บอกไม่ได้
บอกไม่ได้
เนี่ยมาวันเนี้ย เสร็จแล้วก็ไป
ค่ะ
มาเสร็จแล้วก็ไป
ค่ะ
ไม่บอก ไม่บอก
ค่ะ
เสร็จแล้วก็กลับ
ค่ะ
ออกไปแค่น้ำอธิษฐานจิตเอา
อืมค่ะ
มันเป็นหน้าที่ บอกไม่ได้ โผล่นั่นโผล่นี่เลย
ค่ะ
โผล่ไม่เคยไปก็โผล่
ค่ะเป็นเป็นบุญของลูกของหลานค่ะปู่ค่ะได้มาพบ
โผล่แล้ว เห็นไหมโผล่มาเนี่ยก็ได้ของดีไหม
ค่ะ
ค่ะ
โผล่มาก็ได้ของทองเลย
ค่ะ
ค่ะ
อ่าดีไหม
ค่ะ
ค่ะ
พวกเจ้าจนแก่ขนาดนี้
ค่ะ
ค่ะ
อายุปันนี้ยังไม่เจอยังไม่เห็น
ค่ะของทอง
ปูโผล่มาก็ได้เลย
มาปู่มา
ค่ะ
นั่น
พร้อมคล้องทองใช่ไหมคะโอ
เออ
มาพร้อม้ อ๋อ
<laughs>
ค่ะมาพร้อมของทองนี่เนาะปู่เนาะ
อืม อืม
ค่ะ
โอ้สิ
ใช่ไหมดีไหม
ดีค่ะ
สวัสดีครับปู่
นั่นเลยมึงเจ้าอยู่จนขปานนี้ยังไม่มีเลยมึงไม่เห็นเลย
อืมค่ะ
อืม
ทีนี้ทางเอสก็จะไม่ได้คล้องทองเหมือนกันบ่เนาะปู่เนาะ
อ้าว
มาเจอปู่แล้ววาสนามันจะไม่ดีขึ้นเลยทีเนี้ย
<laughs>
ค่ะ
ค่ะ
เออมันก็ลองดีเห็นไหมเขตเนี้ย
เนาะ ค่ะ ค่ะ
ของทองไม่ได้ไม่ได้ง่ายๆไม่ต้องไปเรียกอะไรใคร
ค่ะ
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 เกิดผลเอง
ค่ะ
ค่ะ
เออ วัดใหญ่เขายังไม่ได้ของทองกันเลย
ค่ะ
นี่เลย มาโผล่ได้เลย
ค่ะ
นั่นแหละให้คิดภาวนาดูเอาว่ามันเป็นยังไง
ค่ะ
ค่ะ
อืมของทองไม่ต้องไปเรียกอะไร
ค่ะ
ค่ะ
เกิดผลเองข้างในท่านจัดการให้เอง
ค่ะ ค่ะ
นะมันเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าจะมาเรียกอะไรจิตไม่ไม่ไม่งามไม่ได้ของใหญ่แต่ดวงจิตเป็นรวมเป็นหนึ่งเดียวมันไม่เป็นหนึ่งเดียว
ค่ะ
คนก็ให้ว่าอื้อ จิตก็ไม่จริง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
หลวงปู่ของทอง
มันเป็นอย่างนั้น บุญทำดวงจิตดวงธรรม
หลวงปู่ของทอง
ค่ะ
จิตงาม มันนุ่น
ค่ะ
ไปตามลมนั่นแหละ
ค่ะ
ไอ้พวกว่าจิตอ่อนจิตอ่อนน่ะไอ้พวกจิตหนาหนักมันหินน่ะน้ำท่วมก็จมอยู่นั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ว่ายมันขึ้นแบบมันหนักเพราะจิตหนัก
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าเขาโอ้ยภาษาพวกพวกจิตอ่อนอ่อนจิตอ่อนจิตธรรมจิตอ่อนจิตอ่อนไปตามลม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนใบไผ่น่ะ
ค่ะ
ลมมาไป เรื่อยเหมือนว่าว
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนปู่สวงว่าเล่นว่าว
ค่ะ
ค่ะ
ลมมากูบื้อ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  เนี่ยถ้าเลี้ยงไก่นี่ว่าตื่น
อืม
นอนขยันไก่
ค่ะ
เปรียบเทียบไม่ใช่ว่าเล่นเล่นไก่
ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
ทำว่าไก่
อืม
ตีห้าตีสี่อักอักอักแล้วไอ้
ค่ะ
อืม
คนยัง อยู่
ค่ะ
เห็นไหมนั่นเนี่ยขยันเหมือนไก่
ค่ะ
ค่ะ
กินจนมืดถึงกลับบ้าน
ค่ะ
มันเป็นอย่างนั้นไก่เปรียบเทียบ
ค่ะ
ว่าวนี่ก็เหมือนว่าลมมากูบื้อบื้อตามลม
ค่ะ
นั่นแหละจิตอ่อนจิตละเอียดมันเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไอ้ว่ากันหลายแล้วได้ยินไอ้ไอ้พวกจิตอ่อนจิตอ่อน
อืม
ค่ะ
ไอ้สูจิตหนักมันในจมน้ำนะว่ายไม่ขึ้น
อืม ค่ะ
<laughs>
ค่ะ
อ่า
สส
พอแล้ว
ค่ะสถ้างั้นก็แสดงว่าจิตอ่อนนี่จะดีกว่าใช่ไหมปู่เพราะว่ามันไปตาม
ใช่ ใช่จิตอ่อนมันตามลม
ค่ะ ค่ะ
สุขไปตามลมธรรมชาติ
จิตหนักนี่จมน้ำเลยทีเนี้ย
จมน้ำเลย
ไปไหนไม่ได้เลยทีเนี้ย
ว่ายมันขึ้นแล้วหนัก
อืม ว่ายก็ไม่
เพราะจิตถูหนักเกิน
ค่ะ
ค่ะ
กูเอาขึ้นไม่ได้มันเป็นเงิน
ค่ะ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวทำหน้าที่กัน
ค่ะปู่
อืมมันไม่เสร็จง่ายหรอก
ค่ะ
สามพันมาดูแล้วมันสามพันสี่พัน
สามพันสี่พันนะปู่เนาะ
อืม
ค่ะ
ไม่ทำไม่เสร็จ มีพันเอก
พันอีก
ให้ท่าน อืม อืมอืม
สาธุค่ะปู่ค่ะ
อืม อืม เขาเรียกอะไร มีโชคเหรอ
ค่ะ <laughs> สาธุค่ะปู่แม่นว่าค่ะนั้น
อืม อืม
เออสาธุ
อ่าเดี๋ยวก็ดีเลยนะ
สาธุ
เดี๋ยวนะ
จ้าปู่
โยมนะ
ค่ะนะคะ เอาท้องที่เราได้หรือว่าหรือว่าไม่แม่ท้องเลยใส่ของ วันนี้เขาก็ไปจิ้มของท้องกับพระอาทิตย์ ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะอันนี้ก็เป็นปริศนาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ที่นิ้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของปู่ฆ้องทองเนาะ ซึ่ง ปู่ฆ้องทองนี่เพิ่นเอาฆ้องทองมาถวายทางวัดโบสถ์ล่าง ซึ่งแอดมาพอเพิ่นโดยบังเอิญเนาะค่ะเนาะ ก็หาเบิ่งยากเด้อค่ะพี่น้องเด้อของทองส่วนมากจะมีแต่ของสีดำซึ่งบ่รู้ว่าเพิ่นสำเร็จในเรื่องใดเนาะแอดมินเดินทางมาพอค่ะซึ่งได้แนวทางตัวเลขเพิ่นให้ปริศนามาคือหนึ่งสี่กับสามสี่ค่ะ ซึ่งหมายเลขทะเบียนรถซึ่งเพิ่นนั่งมากอะ ตามนี่แหละค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะเพิ่นว่ามันมักออกว่าซั่น ค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เก็บไปพิจารณาค่ะ สำหรับแนวทางตัวเลขของปู่ฆ้องทองเนาะค่ะเนาะค่ะ ซึ่งเพิ่นเอาทองมาเอาของทองมาถวายนี่ เพิ่นบ่บอกว่าเพิ่นสำเร็จในด้านใดเนาะเพิ่นก็เว้าเป็นในๆอยู่ค่ะพี่น้องค่ะซึ่ง เพิ่นแอดไปขอสัมภาษณ์เพิ่นเพิ่นหยิบบักเบงอยู่เพิ่นเลยยื่นบักเบงออกมาให้แอดมินเอาไปแช่น้ำว่าซั่นนับเบิ่งมีเท่าใดว่าซั่นซึ่งแอดมินไปนับเบิ่งมีสิบสี่นิ้วค่ะคืออันนิ้วน้อยๆคือนิ้วมือนะคะ อีกจักพักหนึ่งเพิ่นก็ว่ามื้อนี้ต้องเฮ็ดขันบายสี สามอันหรือสี่อันว่าซั่นเพิ่นว่าแต่จริงๆแล้วเพิ่นเอ่อเฮ็ดขันบายสีแค่อันเดียวเท่านั้นพี่น้องค่ะ หรือว่าเพิ่นบอกเป็นแนวทางตัวเลขก็บ่จักให้พ่อแม่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ซึ่งเป็นเลขสามสี่กับหนึ่งสี่ที่เพิ่นให้มานะพี่น้อง ท่านใดชื่นชอบตรงใจโดนใจก็เก็บไปพิจารณาค่ะ สำหรับแนวทางตัวเลขของปู่ฆ้องทองก็ให้พ่อแม่พี่น้อง ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะแอดก็เป็นเพียงสื่อกลางเสนอแนวทางเท่านั้นค่ะ ผิดถือกกยาวากันค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโชคโชคมันหมานสุขุสุขคนเด้อวันที่หนึ่งเมษายนหกห้านี่ค่ะ แอดขอตัวลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าพอกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ